สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่องBanBan DIY นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ step up นะครับ DC to DC นะครับ รับไฟที่
8 โวลต์ถึง 60 โวลต์
ไฟออกอยู่ที่ 12 โวลต์ถึง 80 โวลต์นะครับตัวนี้ 1,200 วัตต์นะครับ 20 แอมป์นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าตัวไหนปรับยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูตัวแรกนะครับก็คือ ไฟต่ำมันจะตัดอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ นี่นะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็คือถ้าไฟมันตัดนะครับไฟสีแดงมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่ตัดนะครับมันก็ ไฟก็จะไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ แล้วก็ดูโวลต์ด้วยนะครับ นี่นะครับถ้าไม่ตัด วงจรของ step up ก็จะทำงานนะครับ ไฟก็จะขึ้นตามที่เราตั้งไว้นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปรับกระแสนะครับหรือว่าปรับแอมป์นะครับ ส่วนตัวที่3นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับก็คือปรับโวลต์นะครับเราต้องการโวลต์ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมาปรับให้ดูนะครับว่ามันจะได้สักกี่โวลต์นะครับ ก็ผมได้ถึง 95 โวลต์เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทดลองให้ดูนะครับชาร์จแบตลิเธียมนะครับ ตัวนี้ Input นะครับเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะชาร์จแบตลิเธียมให้ดูนะครับปรับกระแสให้ดูนะครับว่าการทำงานของมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอปรับไฟลงก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะตั้งไฟไว้ที่ 16.9 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาต่อแบต ลิเธียมนี้เข้าไปเลยนะครับ ครับแรงดันก็จะลดลงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาปรับกระแสให้ดูนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็คือกระแส 0.0102 นะครับเดี๋ยวผมก็จะปรับให้ดูนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ กระแสก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะมาปรับกระแสลงให้ดูนะครับ ตอนนี้กระแสอยู่ที่ 0.7 0.8 นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาปรับลงให้ดูนะครับว่า มันจะลดได้ กี่แอมป์นะครับ นี่ครับก็มันก็จะลดได้อยู่ที่ เหลืออยู่ 0.3 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะปรับ ขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นอยู่ที่ 0.7 นะครับ แล้วก็มาดูตอนที่ เวลา แบตเตอรี่ตัวนี้ต่ำนะครับมันก็จะตัดนะครับเดี๋ยวผมก็จะปรับให้ดูนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ว่าเราจะตั้งเอาที่เท่าไหร่นะครับ ให้มันตัดนะครับ ครับผมตอนนี้มันก็ได้ตัดการทำงานแล้วนะครับ แบตลิเธียมตัวนี้ก็ไฟอยู่ที่ 14.7 นะครับ ถ้าเราจะ ตั้งให้มันเพิ่มขึ้นโวลต์ขึ้นมาอีกนะครับ ให้มันตัดก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ นี่นะครับ มันก็จะสามารถทำงานได้ปกตินะครับ ส่วน วัตต์กับแอมป์นะครับ คิดง่ายๆนะครับ ขาเข้านะครับ ห้ามเกิน 15 แอมป์นะครับ แต่ maximum สุดก็คือ 20 แอมป์นะครับ ก็ คิดตามโวลต์นะครับ ถ้าจะคิดเป็นวัตต์นะครับ 12 โวลต์ก็คูณ 15 แอมป์เข้าไปนะครับ ถ้าเป็น 24 โวลต์ก็คูณ 15 แอมป์นะครับ ถ้าเป็นระบบ 48 โวลต์ก็คูณ 15 แอมป์นะครับ ก็จะเป็นวัตต์ ที่ step up ตัวนี้สามารถทำงานได้นะครับ ครับผมถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ